Thairubik
วิธีแก้นะครับเมื่อชิ้นส่วน T-part หรือ Torpedo ของ Gan356 rs หายไปนะครับ ปกติมันจะเป็นแบบนี้ครับผมมีชิ้นส่วน T-part อยู่ตรงนี้ครับผมนะ ส่วนอันนี้คือแบบไม่ปกติ ก็คือชิ้นส่วน T-part หายไปครับมันหลุดแล้วก็หายไป ทีนี้ถ้ามันหลุดแล้วก็หายไปเนี่ย ชิ้นนี้ครับสีขาวที่เห็นอยู่เนี่ยมันก็จะหลุดออกไปด้วย แล้วก็จะไม่มีตัวยึดให้มันติดกับ ชิ้นส่วน corner นี้ได้นะครับ วิธีแก้นะครับผมถ้าเราไม่อยากซื้ออะไรจากผู้คนนะครับ เราก็ติดกาวตาช้างครับผมนี่คือผมแก้เองนะก็คือเอากาวตาช้างติดตรงชิ้นส่วน T-part ที่เหลือนะแล้วก็ ติดกับตัว corner แล้วก็รอให้แห้งจากนั้นก็ ใส่เข้าไปตามปกตินะครับ ถามว่ามันจะ มีผลอะไรในการเล่นไหมมันไม่มีผลนะครับผมเพียงแต่ว่า เราอาจจะรู้สึกว่า มันอาจจะหลุดง่ายแต่จริงๆมันไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นนะเพราะว่าตัวอื่นก็ยึดติด ได้ปกติอยู่นะครับผมจะลอง บิดมั่วๆให้ดูครับผมเห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ